สวัสดีครับเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เวฟนะครับเชียงรายฟิชชิ่งนะครับเจ้าของเพจดังนะครับในเชียงรายนะครับ วันนี้นะครับมาชิงหลิวสบายๆกันนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำหนองปึงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ บรรยากาศนะครับสวยๆครับรอบอ่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชุดสายหน้าของพี่เวฟนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับในการตกวันนี้ วันนี้ค่อนข้างลมแรงนะครับ ที่อ่างนะครับ มาดูว่าแกจะใช้สายหน้ายังไงนะครับ ติดตามนะครับช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้ทางเหนือเมฆฟิชชิ่ง นะฮะทางช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งได้มาเยี่ยมเยียนนะเว็บอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีครับวันนี้พอมีเวลานิดหน่อยครับ ก็มา นั่งตกหลิวนะฮะเป็นหมายธรรมชาติ นะฮะในตัวเมืองนะครับ แต่นี้เขาให้ให้ตกเฉพาะในคนในชุมชนนะครับ ให้ใช้เบ็ดชิงหลิวเท่านั้นนะครับ ก็ตกแค่พักผ่อนนะครับ ตอนนี้ นะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ จะมาแนะนำชุดสายหน้าที่ใช้ต้านลม นะหรือคลื่นน้ำหน่อยนะครับ เพราะว่า บางครั้งถ้าเราใช้ทุ่นเล็ก หรือว่าชุดสายหน้าที่ตกเป็นพวกรอยพวกอะไรนี่คงไม่ได้ครับ เพราะน้ำมันเดินด้วยนะครับ ทำให้ เหยื่อที่ตกไป นะครับ มันจะ เคลื่อนที่นะครับ มันจะไม่อยู่ที่จุดที่เราตกนะครับ นี่นะเว็บใช้คันระยะ แปดจุดหนึ่ง นะครับ power loop นะครับ โยนอาจจะยากนิดนึงนะฮะ แต่ ชุดชุดสายหน้าจะใช้เป็นชุดตะกั่วหนักเลยนะครับ ตะกั่วหนักแต่นะฮะใช้ทุ่นตัวใหญ่หน่อยนะครับ เห็นชัดๆหน่อยนะฮะ เพราะระยะอยู่ที่ประมาณ น่าจะสิบ สิบเมตรเนาะสิบเมตรขึ้นนะครับ เพราะคันยาว แปดจุดหนึ่ง แล้วนะครับ บวกสายหน้าอีกนะครับ ก็ประมาณสิบกว่าเมตรนะฮะจะได้เห็นชัดๆนะใช้ทุ่นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ชุดสายหน้าก็เป็นชุดไม้ตายนะฮะตะกั่วตะกั่ววิ่งนะครับ ใส่ใส่ตะกั่วเยอะๆหน่อยนะฮะ ชิ่งก็ประมาณสิบเซนนะครับ ก็ขอกามาก็สื่อเบอร์ซองฟ้าเบอร์ห้านะครับ แต่อย่าให้วิ่งไม่เยอะนะฮะวิ่งไม่เยอะนะ ไม่ให้ลากนานนะฮะลากพอประมาณแล้วก็วัดได้เลยนะครับ การตั้งชุดสายหน้าชุดตกแบบนี้ก็คือช่วยในเรื่องของ เวลามีลมนะครับ หรือว่ามีคลื่นน้ำเยอะๆนะครับ ถ้าเราตกแบบ balance ลอยนะครับ balance แตะเวลาเหยื่อหมดยกขึ้นมาเนี่ย น้ำจะพาทุ่นเดินหนีนะครับ อ่า พาทุ่น หรือว่าเหยื่อหรือเกี่ยวชิ้นชิ้นเกี่ยวเราเดิน เดินหนีฝูงปลาไปได้นะครับ อันนี้ผมจะตกแบบไม้ตายนะครับ นะครับ เหยื่อที่ใช้ตกในวันนี้นะครับ จะเป็นขนมปังนะครับ ขนมปังนะฮะ ขนมปังป่นนะครับ ไม่ใช่ขนมปังขาวทั้งหมดนะฮะมีขอบด้วยนิดหน่อยแต่ปั่นละเอียดหน่อยนะฮะ แล้วก็ ช่วงหน้าหนาวฮะผมจะใช้ตัว เหยื่อของ เชียงรายฟิชชิ่งนะครับ สูตร เก้าเก้าห้าหนึ่ง พัทนี้ก็มาช่วยนะฮะในการเรียกฝูงปลานะครับ ก็ผสมลงไปในขนมปังนิดหน่อยนะครับ อ ขอให้ได้กลิ่นนะครับ เพื่อจะช่วยเพราะว่าหน้าหนาวนี่ นะฮะต้องใช้เหยื่อที่มี โปรตีนค่อนข้างสูงหน่อยนะฮะแล้วมีกลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ จะไปใช้ดีฮะซองส้มนี้ใช้ในช่วงหน้าหนาวนะฮะ ลูกค้าตอบรับมาเยอะนะฮะ ตอนนี้ก็หาซื้อได้ในเชียงรายก็ร้านอุปกรณ์ตกปลานะ ทั่วไปนะครับ ใกล้บ้านนะครับ สั่งซื้อนะฮะผ่านเคอรี่ผ่านอะไรได้นะครับ ก็ติดตามทาง เฟซบุ๊ก นะแฟนเพจนะครับเหยื่อของตกปลาของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ มีเบอร์โทรติดต่อนะเดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับนำไปใช้หรือว่านำไปจำหน่ายนะครับ เรามีราคา ส่งให้นะครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายนะครับ
นี่นะครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับ จากท่านเวฟนะครับ เชียงรายฟิชชิ่งนะครับ สอนในการ ตั้งไม้ตายนะครับและการตกปลาแบบไม้ตายนะครับ ที่มี ลมนะครับ ลมเยอะๆ ลมแรงๆนะครับ ควรจะใช้แบบนี้นะครับ ส่วนผมวันนี้นะครับ ใช้คันนี่ครับสี่เมตรห้าครับ สี่เมตรห้าเพราะว่าผมไม่มีคันแปดเมตรหนึ่งครับ ใช้คันสั้นๆครับ ตกริมฝั่งครับ ตั้ง เป็นไม้ตายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาแล้วครับ นาเวฟโดนสัตว์ใหญ่นะครับ ขาด ขาดไหมครับ แล้วครับนะเวฟโดนแล้วครับน่าจะโดนสัตว์ใหญ่นะครับ คัน โอ้โหดูครับดูคันครับ คันแปดเมตรหนึ่งนะครับวิ่งอย่างนี้เลยครับ แหมวันนี้มีช็อตเด็ดนะครับ ดูครับดูสายครับ ดูคันครับ ไปแล้วครับ มาดูมุมไกลๆนะครับ คันแปดเมตรหนึ่งครับ ครับ โอ้โหครับ
เอาหัวมานะ Yes ทำได้ ทำได้ครับ
นี่ครับคันชิงหลิวเท่าไหร่นะครับ
แปดจุดหนึ่งครับ
คันชิงหลิว แปดจุดหนึ่ง ตก
ครับขอไม้
ตะขอเบอร์
ครับ ขอเบอร์ห้าครับ ปากกาสือเบอร์ห้าครับ
ทำได้ครับผม สุดยอดครับ
อ่าตอนนี้เราตกแบบไม้ตายนะฮะตะขอก็จะอยู่ ในส่วนของปากนะฮะตอนนี้อาการเมื่อกี้นะครับคือ อ่า ไม่มีถอนนะฮะแต่มีอาการยุบๆนิดหน่อยแล้วก็วูบนะฮะ วัดสวนได้เลยนะครับแสดงว่าปลาดูดแล้วนะฮะ นะครับในช่วงลมด้วยนะฮะต้องอ่านอาการ อันนี้ถือว่าชัดเจนครับเพราะว่าปลาดูด เข้าปากพอดีนะครับ
ครับ
โชคดีไปครับ
โชคดีครับวันนี้ เหยื่อเชียงรายฟิชชิ่งครับซองสีส้มๆครับไม่ธรรมดาครับ
ขนมปังนะครับตีไม่ตายนะฮะ เหยื่อเม็ดที่ปั้นไว้นะครับ ตามตามนี้ได้เลยนะครับ ประสบผลสำเร็จแน่นอนครับ นะครับ ตอนนี้ประมาณ หกโลนะครับน่าจะได้ครับ
ครับ ลอยนะครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ ปลาตัวแรกของผมนะครับ เมื่อกี้น้าเวฟนะครับเขาดูครับอ่อยขนมปังลอยนะครับแล้วมีปลาตะเพียนขึ้นนะครับแกก็เลยบอกให้ผมตกลอยนะครับ นี่ครับตกลอยชิ่งประมาณสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ ทุ่นนะครับ เป็นเรื่องเลยครับ ตะเพียนตัวเล็กครับปล่อยครับ ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จครับ แล้วก็น้าเวฟเขาได้ปลาตัวใหญ่ครับผิดคิวนะครับสวายผิดคิวประมาณหกโลนะครับ ไป ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เย็นๆแล้วนะครับ ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าวันนี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จใช่ไหมนะเวฟครับ
ครับผม
วันนี้ผิดคิว
คิว อ่าปลา
สวาย สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะเอาประสบการณ์ดีๆของนักตกปลาที่มีมืออาชีพนะครับ ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ในด้านต่างๆมาลงนะครับ แล้วก็มีจะมีสูตรเหยื่อตกปลาของ น้าๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ยังไงนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งด้วยนะครับ น้าจำรัดครับ ฝากเหยื่อหน่อยนะครับ
ครับผมสำหรับเหยื่อตกปลาเชียงเชียงรายฟิชชิ่งนะครับ มีนะฮะ อยู่หลายสูตรนะครับ ก็ติดตามใน Facebook Fanpage นะครับของเหยื่อตกปลาเชียงรายฟิชชิ่งด้วยนะครับ อ่ามีให้ทุกสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว นะฮะ ปลากินพืชนะครับ ปลาเก้าเก้าห้าหนึ่งนะครับไฮเกตนะฮะหลายตัวนะฮะหลายสูตรนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ แต่ละสูตรก็ ใช้ต่างกันนะฮะก็จะมีเทคนิคดีๆนะฮะอยู่ในเพจด้วยนะครับ วิธีการใช้เหยื่อต่างๆนะครับ หรือติดตามในช่องของเหนือเมฆก็ได้นะครับ ก็ มีลงอยู่นะครับ โอเคครับยังไง
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ